แต่แป๊บๆนะเจ็บนิดนิดไม่ถึงตาย
ทำไมแขกเราไม่มีทรายแบบว่าอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยแบบมีไฟฟูมฟามบ้างทำไมเราไม่ขอเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบไม่เป็นไรเราอลังการในตัวเราเองแล้ว อืมใช่ฮะ ใช่แล้วหนูก็พอประกาศผลหนูก็แบบพี่บอย พี่บอยอยู่เนี่ยทีมนั่นก็คือ คือแล้วแบบหันมาที่ทีมเราหนูก็ตกใจ <laughs> ไม่ใช่เลยนะทีมนั้นก็คือคือคือทีมแขกนั่นเอง
และทีมที่ชนะได้แก่ทีม ทีม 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 ทีมแขกครับ ซึ่งนั่นหมายความว่านะครับทีมแขกครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทั้งห้าคนครับ
หนูแบบดีใจจนแบบว่า เราทำได้แล้วสิ่งที่เราเหนื่อยมาเป็นเดือนเราได้ทำให้มัน ออกมาได้อย่างเอ่อเรียกว่าอะไรภาคภูมิใจค่ะ
อันนี้ผมพูดจริงๆเลยคือแน่นอนการแข่งขันนะครับมันก็ต้องมีทั้งผู้ที่สมหวังกับผู้ที่
ดีใจด้วยนะครับ
ผิดหวังใช่ไหม
เอมี่ครับน้องได้ไปต่อครับ
คือคนที่เขาสมหวังเราดีใจกับเขาด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า
เพลงครับคุณได้ไปต่อฮะ
สมควรแล้วที่เขาจะต้องผ่านเข้ารอบไปด้วยความสามารถระดับนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับคนที่ผิดหวังเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าผมอะรู้สึก เสียใจกับเขา เสียใจกับความรู้สึกของเขาแบบจริงๆแบบเห็นใจเขาอะเพราะว่าเด็กทุกคนที่มา ทุกคนมาพร้อมความสามารถจริงๆแต่ในเมื่อมันเป็นการแข่งขันนะมันต้องมีคนที่กลับไปก่อน เหมือนรู้ว่าเขามาด้วยใจที่ เยอะแค่ไหนแต่ว่าเขาต้องผิดหวังอย่างเงี้ย
ที่น้องมาลินบ้างครับ
ก็หนูดีใจมากแล้วที่หนูได้เข้ามารอบนี้ แล้วหนูก็ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้เพื่อนใหม่ ๆ แล้วก็หนูก็ดีใจมากแล้วค่ะ ถึงหนูจะไม่ผ่านรอบนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าหนูแบบมีความฝันอะไรหนูก็จะทำให้สำเร็จค่ะ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมเรานะ เพราะว่าอย่าลืมหนูนะคะ เพราะว่าหนูรักทุกคนมาก ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
พี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่จะไม่ลืมมารินแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ครับ เปียโนครับสุดท้ายแล้ว อยากบอกอะไรเพื่อนๆของเราบ้าง สำหรับการรวมตัวกันซ้อม รวมตัวกันช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับอยากจะบอกอะไรกับเขา
ขอบคุณทุกคนนะแบบที่คอยสอนเราแบบแล้วก็ขอบคุณมิตรภาพดีๆต่อให้คือตอนแรกเราอาจจะไม่ได้สนิทกันแต่แบบหลังๆมันก็แบบ ไม่รู้ดิเป็นผูกพันกันไปเองอะเราไม่อยากไปจากตรงนี้ด้วยเลยเราอยากเดินทางไปด้วยกันแต่แบบ เราเราเราคิดว่าเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตรงนู้นอะ เดินกันไปก่อนอะเดี๋ยวเราค่อยตามไป รักมากๆนะ
ใครคิดที่จะไปเป็นไปเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการนะฮะ หยุด ถ้าเกิดว่าคุณจะเข้าคุณต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆถ้าคุณไม่เข้มแข็งคุณสามารถเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยทันที เพราะว่าเขาเหมือนเอาความกดดันมาไว้ที่เรา ใช่แล้วแบบว่าแบบ กดทับเราให้มันแบบว่าไอ้นี่แต่ถ้าเกิดว่าเราแข็งแกร่งเราก็จะลุกขึ้นยืนได้ ใช่แล้วเราต้องแข็งแกร่ง เพื่อที่จะอยู่ที่นี่ต่อค่ะ
โอเค
Go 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 go
โอเคครูว่าแยกเดียวเลยดีกว่า ของโนเอมี่อ่ะ ฝากเพลงช่วยดูหน่อยเพราะเราร้องพอได้อยู่แล้วถูกไหมเดี๋ยวครูมาแก้ให้เรานิดๆหน่อยๆแต่ว่าฝากช่วยดูเพื่อน โอเค
ครูอิงเขาฝากความหวังไว้กับหนูแล้วค่ะ หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
เข้ามาในคลาสร้อง <coughs> ปวดหัวเนี่ย แล้วบวกกับที่เรามีปมด้วยค่ะปมในการร้องเพลงเนี่ยหนูไม่อยากเล่าหนูไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะเนี่ยตอนนั้นหนูกำลังแบบว่า ร้องในห้องน้ำอยู่ร้องเพลงในห้องน้ำแล้วพ่อเข้ามาบอกว่า หนูก็เป็นอะไรหนูก็ร้องไห้แบบ <coughs> เจ็บใจ หนูก็แบบไม่กล้าร้องเพลงให้ใครฟังอีกเลย พอเข้าเรียนเต้นเรียนคลาสร้องเพลงหนูก็จะแบบว่า กดดันตัวเองในทุกๆรอบ
มา โนเอมิ
สวัสดีค่ะ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมา ได้ท่อนร้องเออท่อนแรกเลยใช่ไหม มา ร้องให้ครูฟัง
ตายแน่ๆ เสียงสั่นแน่
ฟ้ายังมีมนต์ ฝนยังมีวันแล้ง
อ่าเนี่ยแรงแรงเออทำเงี้ยเลอะเลอะเลอะ
เลอะเลอะฟ้ายังมีมนต์ ฝนยังมีวันแล้ง
นั่นไงเข้าไปแล้วเอออกมาอีกนะจะตัดเลย ลิ้นน่ะ
ฟ้ายังมีมนต์
ฝนยังมีวันแรง สลากยังมีกินแบ่ง นี่ทำไมครับใช่ ก็ตอนแรกก็คิดว่าครูเขาน่าจะตะโกนใส่แล้วดุเหมือนที่ ทุกคนตอนเช้าอะพูดว่ามีแต่คนร้องไห้เสียใจเฟลอะไรไม่รู้หนูก็ กดดันหนูเลยดิแล้วอะไรกันทำไมมันจะน่ากลัวอะไรกันขนาดนั้น
แต่ว่าแอบดีใจที่ตัวเองยังแรปได้ แล้วเข้าเข้าใจในการแรปเร็วกว่าการร้องเพลง It's me, Jesse and Ari. If they test me, they sorry. Rap this like a
hurry. I pull up in his Ferrari. If he hack, he back, phone back, he sang it. It ain't karaoke night, forget the mic, 'cause I'm saying R B to the A, to the N, to the D, to the baby, to the A, to the N, to the D, to the A.
Anybody could be good to you. You need to back up for your mind, your mind.
เด็กๆแต่ละคนเนี่ยต้นทุนไม่เท่ากันเลย บางคนคือร้องได้อยู่แล้ว บางคนคือร้องไม่ได้ไม่ได้แบบติดลบเลยนะคะ แต่คือเขาเต้นเก่ง เขามีด้านอื่นที่เก่ง แต่ด้านร้องเนี่ยบางทีแบบ อุ้ยไหวเหรอ เราก็ยังเครียดกันอยู่เลย ครั้งแรกที่เจอคือเครียดนะคะ ครูสามคนคุยกันว่า ทำไงดีวะทำไงดีวะ คือเราก็พยายาม หาหนทางที่เร็วที่สุดที่จะดึงศักยภาพเขาขึ้นมา ซึ่งหลายคนทำได้ คือดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ร้องได้มีเสียงแข็งแรงขึ้น ได้ยินชัดเจนขึ้น แต่ว่าถามว่าดีพอที่สุดสำหรับการร้องเพลงหรือยัง ก็อาจจะต้องว่าต้องพัฒนาอีกเยอะ แต่ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยคือพัฒนาขึ้นมาเยอะละอะไรแบบนี้ค่ะ
หนูไม่เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนเลย ไม่เคยผ่านแบบประสบการณ์ การแบบร้องเพลงต่อหน้าคนอื่น แบบที่มีเสียงเราชัดๆออกไปอะไรเงี้ยค่ะ เคยแต่แบบร้องเพลงในรถกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยให้เขาได้ฟังเลยแต่แบบไม่ได้ร้องเสียงเต็มแบบร้องเบาๆเพราะเป็นคนที่เขินเสียงตัวเองแล้วก็แบบขี้อายแบบเป็นคนกลัวด้วยจริงๆหนูเป็นคนขี้อายแต่แบบพอมาเต้นแล้วมันก็ทำให้แบบ มันก็เพิ่มความแบบมั่นใจขึ้นมาอีกครึ่งนึงแต่พอมาร้องเพลงเนี้ยมันเหมือนมันตื่นเต้นแล้วก็แบบไม่ค่อยมั่นใจแล้วไม่มั่นใจในเสียงตัวเองเงี้ยค่ะ แบบกลัวถามว่ากลัวไมค์ไหมก็ไม่กลัวไมค์แต่ว่าแบบ เหมือนกลัวเสียงตัวเองมากกว่ากลัวแบบเสียงตัวเองเราจะแบบไม่ถูกใจคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
เพลงสากลเนี่ย Amazing เลยนะสำหรับปิ่นน่ะเพราะว่าเราไม่คิดว่าปิ่นจะตีโจทย์แตกเพราะเขาชอบ เหมือนเขาเหมือนเขาชอบแล้วเขาอินเขาอินแล้วก็เขาสนุกเขาสนุกกับเพลงพอเขาสนุกกับเพลงเขาก็เลยทำออกมาได้ดีเมื่อเขามาเข้าคู่มีท่อนร้องที่คู่กับดีน่าดีน่าซึ่งเป็นคนที่ทำได้อยู่แล้วแล้วก็เก่ง เป็นคู่ที่ออกมาแบบลงตัวมากเลยดูดีเลยมีพลังทั้งคู่เลย
Gon' give it to ya, 'cause Uptown Funk gon' give it to ya. Saturday night we in the spot. Don't believe it, just watch. Come on.
Don't believe me, just watch. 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 Hey, hey, hey.